พี่เธอจัดการเลย
เสือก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 
อีโชคก็บอกมึงแล้วอย่าเล่น
ว่าไง เฮ้ยอยา
สัตว์
พี่รู้ป่าวว่าเวลาจะเข้าแก๊งผมเมื่อก่อนเนี่ยต้องทำไง
อ่ะ
พี่เอาลิ้นเลียหน้าจอแล้วถ่ายไปดูดิ
เอาเลยนะ
เอาลิ้นเลียหน้าจอแล้วถ่ายไปดูหน่อย
เอาลิ้นเลียหน้าจอโหยเฮีย แบบไหนวะ พวกมึงแบบไหนเนี่ย
พี่เอาลิ้นเลียหน้าจอแล้วถ่ายให้ผมดูหน่อยดิ
อือหือ
ก่อนเข้าแก๊งเมื่อก่อนไงมันต้องอย่างนี้แหละ
ไอ้เฮีย
ใครรอดก็ได้เข้า
อือหือ
ใครไม่รอดก็เจอโรงพยาบาลเด้อ
ไอ้เฮีย มึงเอาตำรวจกับคนนี้กูวะล่ะ
เอาไปละ
ไปดิ
พี่เปิดดิพี่มีมีดอะ
ไม่เอา ไปก่อนเดี๋ยวโดนจับ
เจอพี่โชคแอบเล่นบาคาร่าเมื่อกี้ผมเห็นทวิตอยู่อะ
ใช่เหรอเอ้ย เอ้ยเอางี้ป่ะชิโร่
กระทืบปะ
เอาป่ะ
เอาดิมาดิ
ไปดิ อะไรที่ไม่ดีอ่ะเราก็ควรเตือนเตือนกันไว้เว้ยแต่ถ้าไหนที่มันดีแล้วก็ไม่ต้องเตือนเว้ยถือว่ามันดีแล้ว
ใช่ ใช่เห็นได้ข่าวว่าวันนี้พี่จีบพี่บดีเสียไปกันเป็นคนละล้าน
ใช่พี่ไม่รู้เรื่องเลยนะเรื่องเนี้ย
เออมันต้องเตือนกันเนาะ
ไอ้เหี้ยเขาเอาไปเล่นเสียกันเองแล้วทีนี้พี่บอกว่าอย่าแล้วพอแล้วไอ้เหี้ยอย่าไปเล่นเลยสัตว์มันไม่ดีเว้ย
เออเออพี่ไม่เตือนล่ะที่หลังอ่ะเราต้องแทงเลย
ไม่พี่เตือนเลยเว้ยบอกว่าอย่าพอแล้วแต่ตอนนี้พี่ไม่แทงเพราะพี่เห็นเป็นพี่ไง
อ่างั้นต่อไปมันต้องแทงแล้วพี่
เลยไม่กล้าเลยไม่อยากทำอะไรเออ โอเคได้ได้ชิโร่
มันจะเป็นแบบนั้นไม่ได้เงินมันต้องเอาไปขึ้นของอีกตั้งเยอะ
ได้พี่ไม่ค่อยรู้เรื่องไง
เงินเป็นล้านนี่ดันของให้ใครได้ตั้งอีกตั้งเท่าไหร่
เฮ้ยเดี๋ยวแทงส่งโรงพยาบาลเลยชิโร่หอบไปมา
ได้ได้ได้พี่มีเปย์ไหมเราซื้อเปย์ก่อนไหมซื้อเปย์ตรงนี้นะ
ปออะไร ปออะไร
ไอ้ฮะ24พี่24
ส่งโรงพยาบาลนะหามส่งโรงพยาบาล
ได้ละ ไอพี่ต้องแทงดิผมไม่มีมีด
โอเคได้นะขึ้นมา
เดี๋ยวพี่ตะโกก่อนแทงพี่ตกลงก่อนแล้วไอ้โชคกูบอกมึงแล้วใช่ไหมอย่าเล่น พี่ต้องตะโกนก่อนนะ
แป๊บนึงชิโร่เลิกท่าเดินก่อน
ได้ได้ เอามาเดี๋ยวเดินคุมกันเอง พี่ตะโกนก่อนนะไอ้โชคกูบอกมึงแล้วอย่าเล่น ยังอยู่พี่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ พี่เธอจัดการเลย
เสือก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 
อีโชคก็บอกมึงแล้วอย่าเล่น
ว่าไง เฮ้ยอยา
สัตว์ ห่อมาชิโร่เอามาส่งโรงพยาบาล
ไม่เคยฟัง เอ้ยเขาขอพูดมาทำไงดีวะพี่
ไม่ต้องให้พูด
อยากขอตลอดไป
เฮ้ยกูยังไม่ได้ตังค์เลยไอ้เหี้ย
เอ้าเขาพูดได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวไปรับให้มึงเป่าอะไร
แล้วกูได้แล้วไอ้สัตว์เลย
มา
อย่าเสียเวลาทำมาหากินว่ะ
ที่หลังอย่าเล่น
โอ้กูออกเกมไรเหี้ย
เสียเวลาทำมาหากินอะไรเขาบอกแล้วว่าอย่าเล่น
เสียเวลาทำมาหากิน
พี่จีอ่ะพี่มาดีก็เสียไปเป็นล้าน
ลุ งก็โดนนะลุงก็โดนนะใช่ไหมชิโร่
เอ้า แล้วกูได้ไหม
ใช่เอ้าได้แล้วยังไงถ้ามันเสีย
ไม่เป็นห่วงนะเว้ย
เออนี่ก็มี
อันนี้เป็นห่วงนะเว้ย ไม่เข้าใจเลยเหรอเป็นห่วงนะเว้ย
ไอ้เหี้ย ก็เป็นห่วง ฉุนละ
ทำไมมันถึงไม่ฟังกันบ้างอ่ะเป็นห่วงนะเว้ย
นี่มีเป็นสิบ จะไปเล่นพนันเอานี่เพิ่มสัตว์คือแม่งเลยดีกว่า อุ้มเลยพีเตอร์ตลอพอดีเลยอุ้ม อุ้มไม่ส่งโรงพยาบาล ไหวก็กดเคสดิพีเตอร์โชว์ไป
เดี๋ยวกูเอง
นี่ก็มีสัตว์ยังจะเล่นอีก
ทำไม่เป็นห่วงอ่ะ ไม่มาทำอะไรอย่างนี้หรอกนะ
จริงพี่ จริง อุ้มเลยตลาดครบพอดี ออกกี่รอบ อายา
เอามาเรามาคุยนี่ นี่ถ้าไม่เป็นห่วงอ่ะไม่ทำอย่างนี้หรอกนะ
จริง
ที่หลังจะทำอีกเข้าใจไหม ไปชิเรา
แต่อุ้มแค่แหละอุ้ม อุ้ม ผมจะอุ้ม
พามันไปดูคนเร่ร่อนไหมชิเรา
อ่าอันนี้ก็น่าสนใจพี่
อยากรู้ไหมว่าเล่นเสร็จเนี่ยบั้นปลายชีวิตจะเป็นยังไง
จริง ให้มันรู้น้อย
แต่พาไปดู
นี่ก็เยอะนะพี่เนาะ จะเล่นอีก
นี่ถ้าไม่เป็นห่วงไม่ทำหรอกนะ
จริง นี่ที่ตรงนี้ ที่ตรงนี้เลย พี่ชัด
บอกมันไปในที่เราว่าตรงนี้คืออะไร
<laughs> เนี่ยเนี่ยเราเอานอนในนี้เลยพี่เห็นไหม เหมือนบ้านหมาอะพี่เวลาแบบ โอ้สอนไปไม่เคยจำ
อย่าทำอีกเข้าใจไหม
ไอ้พี่เปิดกระชาน
ที่หลังอย่าทำอีกมันไม่ดี เอามันไปส่งเถอะ
เอ อไม่ได้เลยเลย
เอาไปส่งเถอะสงสารมัน
ได้พี่
โอ้มันมาที่เรา
พี่อุ้มอยู่ โอเค พี่เด้อเปิดเลขอะไรดี ผมมี100ลูกเอง
เติมมากี่ลูก
100ลูกเอง
เปิดเลข99
โอ้ไม่ให้ ทีเดียวเลยไง
ฟังพี่ 99 99
มันทีเดียวเลยหรือไงอ่ะ
เชื่อพี่เปิดทีละห้าลูก10ลูกไม่ได้ผลชิโร่ฟังพี่พี่ลองละ
งั้นผมขอลอง15วันเกิดผมเปิดละ
โอเค
มันแบบพอช่วยนิดหน่อยได้ไหมล่ะ
ช่วยเปิดให้นะเอาปะล่ะ
โอ้ไม่มีอะไรเลย ไอ้เหี้ย
แล้วชิโร่ใจเย็น
สัตว์อย่างเกลือ อ่ะชุบหน่อย
โอเคค่ะ
พี่เธอมันเหลือ100ลูกเอง
ให้เปิดให้ไหมล่ะ
ไม่เอา
เปิดได้แน่นอน
พี่เอาเรียกอะไรดีพี่เธอ99เลยเหรอมันหมดมาก
ฟังพี่ 99ชิโร่99ได้ของดีเชื่อพี่
ไม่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 พี่มันต้องไปบนเขาเชื่อผม มันต้องมีห่วงจุ้ย
ได้ป่ะดิ
บนเขาบนเขา
เอาเข่าไหน
เอาไข่เอาที่สูงที่สุด
ฮะพูดอะไรอ่ะ
ที่สูงที่สุดเลย
เอาไข่เขาไข่ไข่ไข่คำเขาอะไรอ่ะ
เอาเขา ที่สูงที่สุดเลย
ที่สุดที่สุดเลยเหรอ
ใช่
ได้ ไม่น่าได้ผลมาชิโร่
เปิดที่เบอร์ ลูก
เดี๋ยวเอาเขานี้ให้ก็ได้อ่ะเขานี้น่าจะดวงดีอยู่
โอ้ ไม่ได้อะไรเลย
ใช่เหรอ นี่เอ้ยอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะเดี๋ยวพาไปเปิดเขานี้
จนจัดอ่ะ อ่าโอเคพี่โอเคโอเค
เปิดทีเดียวเลยนะ
มันเหลือ85ลูกเองพี่
เฮ้ยแป๊บนึงดิกิฟกาชามาดิเดี๋ยวพี่ปลุกเสกให้ก่อนแต่พี่ไม่ได้เปิดพี่ไม่เปิดเดี๋ยวพี่ปลุกเสกให้
เอ้ย อ่าโอเคได้ได้
กิฟมา
อ่ะ พี่ฟังพี่หน่อย
โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นข้างบนนี่ก่อน